สลับมาดูเรื่องดีๆที่น่าเอาเยี่ยงอย่างกันบ้างนะครับผู้ใหญ่บ้านที่กาญจนบุรีปิ๊งไอเดียเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1,500 กว่าซองมาประดับตกแต่งเมรุเผาศพนะครับเพื่อที่ว่าหลังจากที่จัดงานศพเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้สภาพเป็นยังไงดูภาพนี้นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับคุณผู้ชมตกแต่งที่เห็นอยู่เนี่ยเมรุเผาศพเห็นไหมฮะคุณเว้นปลายสวยนะผมว่า
ค่ะ อ๋อแล้วเรียงรายอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาใช่ไหมตรงดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ต รงราวบันไดก็ใช่และที่เห็นเป็นเหมือนหางนกยูงนี่ช่อดอกไม้นี่ก็ใช่
อ๋อ เออเขาก็มีการเลือกสีให้เข้ากับดอกไม้เหมือนกันนะ
สีสันสวยงาม
อ๋อเป็นธีมสีชมพูนะคะคุณผู้ชม
ครับเห็นช่อด้านบนไหม
ค่ะ
นี่เป็นเหมือนกับบะหมี่แบบคัพเป็นแบบถ้วย
อ๋อนี่ไงเป็นถ้วยไงโอ้ทำแล้วสวยดีเหมือนกันนะ
ครับนี่คือที่เมรุเผาศพภายในวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าภาพจัดงานศพเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านปิ๊งไอเดียเจ๋งนะครับเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่สีสันสวยงามนี่แหละ
ค่ะ
1,500 ซองมาประดับประดาบริเวณหน้าบันไดทางขึ้นเมรุซึ่งเป็นเมรุของคุณแม่อารมณ์อายุ 83 ปีนะครับโดยเฉพาะที่ด้านหน้าอย่างที่เห็นมันเป็นหางนกยูงอ่ะทอดยาวกว่า 5 เมตรคุณผู้ชมสะดุดตาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก นายนพดลผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1ตำบลปากแพรกซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตและเป็นเจ้าภาพงานศพก็เล่าว่าสาเหตุที่เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเนี่ยเป็นความคิดของคนในครอบครัวเองแหละตัดสินใจร่วมกันเห็นว่ามีประโยชน์มากกว่าดอกไม้สด
ค่ะ
ไม่เหมือนกับงานศพทั่วๆไปคือดอกไม้สดเนี่ยมันก็สวยนะแต่พอเสร็จงานแล้วก็ต้องทิ้งไงครับแต่บะหมี่พวกนี้ยังสามารถเอาไปกินได้ราคาก็พอๆกันกับดอกไม้สดซึ่งจริงๆถ้าเกิดคำนวณดีๆเนี่ยเผลอๆถูกกว่าด้วย
ค่ะ อืม
อย่างงานของผู้ใหญ่งานที่ผู้ใหญ่บ้านจัดเป็นเจ้าภาพให้กับคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
1,500 ซองบวกกับบะหมี่ถ้วยอีกประมาณ50ถ้วยรวมเป็นเงินประมาณ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นถูกกว่าดอกไม้สดด้วยซ้ำนะครับไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านครับ
ประโยชน์นะครับ ดีกว่าที่จะเอาดอกไม้สดหรืออะไรมา เพราะเราทำเสร็จจากพิธีอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ถวายวัดไปวัดก็จะได้ไป ทำบุญทำอะไรให้กับเด็กหรือโรงเรียน แจกให้โรงเรียนมันก็ได้ประโยชน์ ดีกว่าที่ว่าดอกไม้เราจัดแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เอามาทิ้ง
เลิกงานก็ทิ้ง สอดคล้องกับเจ้าอาวาสนะครับที่ชื่นชมเจ้าภาพที่มีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้เพราะดอกไม้สดหลังเสร็จงานเนี่ยกลายเป็นขยะเป็นภาระของวัดที่ต้องเอาไปทำลายอีกโดยบะหมี่เหล่านี้เนี่ยคาดว่าจะเอาไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนผู้ยากไร้และแบ่งให้อำเภอไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ด้วยรวมถึงฝากไปยังเจ้าภาพงานศพรายอื่นๆนะครับสามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้ไม่ห่วงนะครับ